การศึกษาคือความมั่นคงของประเทศ การศึกษาต้องสร้างให้คนไทยมีทัศนคติที่ดีและถูกต้อง มีพื้นฐานชีวิตที่มั่นคง เข้มแข็ง มีอาชีพ มีงานทำ และมีความเป็นพลเมืองดี โรงเรียนบ้านในเมืองร่วมสรรสร้าง ตามรอยทางราโชบายการศึกษา ปลูกฝังให้ผู้เรียนมีจรรยา รู้รักษาเอื้ออาทรกันและกัน ฝึกผู้เรียนมีอาชีพประกอบกิจ ร่วมผลิตบุคลากรไปสร้างสรรค์ เทิดทูนต่อเสาหลักสามสถาบัน ร่วมยึดมั่นประโยชน์ชาติและส่วนรวม โรงเรียนบ้านในเมือง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุตรดิตถ์เขตหนึ่ง เป็นโรงเรียนขนาดใหญ่ ซึ่งมีนักเรียนจำนวน แปดร้อยเก้าสิบ คน มีครูและบุคลากรทางการศึกษารวม หกสิบห้า คน บริหารงานโดย สิบเอกวชิระบำรุงเกต ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านในเมือง โดยโรงเรียนบ้านในเมืองได้น้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษาของในหลวงรัชกาลที่สิบทั้งสี่ด้าน สู่การปฏิบัติภายใต้หัวข้อ วิถีเด็กไทยน้อมนำพระบรมราโชบายสู่การปฏิบัติ เป็นการดำเนินงานเพื่อสืบสานพระราชปณิธาน ตามพระราชประสงค์ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบ โดยทรงมุ่งเน้นให้การศึกษาต้องสร้างพื้นฐานให้แก่ผู้เรียนสี่ด้าน ประกอบด้วย หนึ่ง มีทัศนคติที่ถูกต้องต่อบ้านเมือง สอง มีพื้นฐานชีวิตที่มั่นคง สาม มีงานทำ มีอาชีพ สี่ เป็นพลเมืองดี ผ่านการบูรณาการการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน และกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน หนึ่ง มีทัศนคติที่ถูกต้องต่อบ้านเมือง โรงเรียนบ้านในเมืองปลูกฝังให้ผู้เรียนมีความรู้ ความเข้าใจ และมีเจตคติที่ดีต่อบ้านเมือง ยึดมั่นในศาสนา มั่นคงในสถาบันพระมหากษัตริย์ และมีความเอื้ออาทรต่อครอบครัวและชุมชนของตน โดยนำผู้เรียนเข้าร่วมงานสำคัญกับชุมชน และเข้าวัดทำบุญในวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา เพื่อฝึกฝนและสร้างจิตใจที่บริสุทธิ์ ทั้งนี้ โรงเรียนบ้านในเมืองยังปลูกฝังค่านิยมเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์ ให้เกิดขึ้นกับผู้เรียน ผ่านกิจกรรมวันสำคัญที่เกี่ยวข้องกับสถาบันพระมหากษัตริย์ สอง มีพื้นฐานชีวิตที่มั่นคง มีคุณธรรม นักเรียนโรงเรียนบ้านในเมืองรู้จักแยกแยะสิ่งผิดชอบชั่วดี ปฏิบัติแต่สิ่งที่ดีงาม ปฏิเสธสิ่งที่ชั่ว เพื่อสร้างคนดีให้แก่บ้านเมือง ผ่านการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่ส่งเสริมคุณธรรม จริยธรรม กิจกรรมวันงดสูบบุหรี่โลก กิจกรรมวันต่อต้านยาเสพติด กิจกรรมกีฬาเหลืองดำต้านภัยยาเสพติด โครงการสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติด และอบายมุข เป็นต้น เพื่อปลูกฝังให้ผู้เรียนเป็นคนดีของสังคม สาม มีงานทำ มีอาชีพ นักเรียนโรงเรียนบ้านในเมืองได้รับการส่งเสริมด้านอาชีพ ผ่านกิจกรรมการให้ความรู้ การฝึกฝน กิจกรรมโครงการหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงในโรงเรียน เพื่อมุ่งสร้างพื้นฐานด้านอาชีพให้แก่ผู้เรียน ฝึกให้ผู้เรียนสู้งาน รักงาน มีความอดทน ทำงานสำเร็จ สามารถนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้ สี่ เป็นพลเมืองดี การเป็นพลเมืองดีเป็นหน้าที่ของทุกคน โรงเรียนบ้านในเมืองส่งเสริมให้ทุกคนมีโอกาสทำหน้าที่เป็นพลเมืองดี การเป็นพลเมืองดีหมายถึง การมีน้ำใจ มีความเอื้ออาทร ทำงานอาสาสมัคร งานบำเพ็ญประโยชน์เพื่อส่วนรวม โดยการปฏิบัติกิจกรรมต่างๆ เช่น ช่วยกันบำเพ็ญประโยชน์วัด สถานที่สำคัญต่างๆของชุมชน และบริเวณภายในโรงเรียนให้มีความสะอาดเรียบร้อย ส่งผลให้ผู้เรียนมีความรับผิดชอบต่อตนเองและสังคม ช่วยเหลือสังคมโดยไม่หวังสิ่งตอบแทน และเป็นการสร้างวินัย และความรับผิดชอบให้แก่นักเรียน ให้ตระหนักถึงความสำคัญของชุมชนอีกด้วย ทั้งหมดนี้ โรงเรียนบ้านในเมืองได้น้อมนำมาปฏิบัติ เพื่อพัฒนาผู้เรียนให้เป็นพลเมืองที่ดี มีงานทำ มีสติในการใช้ชีวิต ยึดมั่นคุณธรรม และรู้จักผิดชอบชั่วดี พร้อมเติบโตเป็นอนาคตของชาติที่ดีต่อไป